ท่านผู้ชมครับช่วง Equipment วันนี้นะครับเราจะมีอุปกรณ์เพียงแค่ตัวเดียวนะครับโดยที่การเปรียบเทียบวิธีปฏิบัติเนี่ยจะมาขึ้นอยู่กับเจ้าเวจตัวนี้แหละโดยมี Pro O มาช่วยสวิงนะครับแล้วก็พี่ทอมนะครับพร้อมด้วยเครื่อง Trackman จะมาเป็นอุปกรณ์ในการประกอบสิ่งที่เราจะทำกัน คือ การเล่นลูกสั้นโยนเข้าไปที่กรีนแล้วทำให้มีสปินเยอะ เป็นสิ่งจำเป็นส่วนหนึ่งของกอล์ฟอยู่แล้ว นะครับเป็นความใฝ่ฝันของนักกอล์ฟหลายๆคนด้วย บางคนต้องการสปินเยอะมากนะครับมันมีจุดหนึ่งที่มันอาจจะเยอะเกินไปนะแต่ว่าสำหรับคนทั่วไปเนี่ยคงไม่ค่อยเจอจุดนั้นแหละคนที่เจอว่าสปินเยอะเกินไปมักจะเป็นพวก touring pro มากกว่านะครับพวกนั้นบางคนต้องการตีช็อตบางช็อตให้สปินน้อย เพื่อจะได้ไม่เยอะเกินไปด้วยซ้ำนะแต่ทีนี้ วิธีทำให้มันมีสปินเนี่ย มันมีมากกว่าหนึ่งวิธี บางทีเราศึกษาตำราเราอ่านมาคนบอกกันต่อเนี่ยก็เชื่อเขาตามเขาว่าวิธีนี้ตีแล้วมันจะสปินเยอะ ทุกวันนี้เวลาคนต้องการมีสปินความเข้าใจส่วนมากเลยคือ
คือจะต้องชันแล้วโดนพื้นแบบมี divot กระจุยกระจาย
ต้องตีลง
ตีลงมากๆใช่
ทันทีที่ตีอัดลงสปินจะเยอะขึ้น เป็นคำพูดที่ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ถ้า dynamic loft ของ หน้าไม้เนี่ย น้อยพอ
น้อยพอ
น้อยพอ Dynamic Loft ที่ว่าที่พี่ทอมว่าก็คือ
คือมือนำมือนำ
มือนำโอเคมือนำมือนำต้องพอ
โอเคในกรณีนี้ก่อน
อืม
ตีลงโอเค ตีอัดลงเพื่อให้มีสปินสปินมันมาจากอะไร
สปินจะมาจาก จุด dynamic loft ลบ attack angle ยังไงตีช็อตกับ lob wedge 60 องศาเนี่ย เราก็ attack นี่ก็ลง
ครับ
เพียงแต่จะลงเท่าไหร่
ยกตัวอย่างคำว่า dynamic loft หมายความว่าไง
dynamic loft ก็คือ loft หน้าไม้ตอน impact
ตอนโดนลูก
ตอนลุก
อันนี้เวทกี่องศาครับ
60ครับ
เวท60องศาดูเวท60องศา สวิง ไม่ใช่ว่าตอนโดนลูกมันจะ 60มันขึ้นอยู่กับมือคุณอยู่ไหน
อืม ใช่
ถ้ามือคุณอยู่ตรงกับไม้
ตรง
นำหน้านิดเดียวมันก็น่าจะโดนประมาณ60ได้แต่ถ้ามือคุณนำเยอะ
ครับ
มันไม่ใช่60แล้วถ้าดูหน้าเหล็กดีๆเนี่ย
เนี่ย
เวทมันอยู่ดีมันตั้งขึ้นมาตั้งเยอะ
จากเดิมอย่างนี้ นำปุ๊บ
อาจจะเหลือ 40 ก็ได้
อาจจะเหลือ40ก็ได้
เพราะฉะนั้นเพื่อความเข้าใจง่ายๆเอาสมมติว่าสัก10องศาแล้วกันก็คือมือนำปั๊บ
50
50มันเวท60แต่มันโดนลูกที่ 50แต่
อืม Attack
ตีลง
Spin rate มาจากจุดนั้นแล้วก็ ตีลงกี่องศา ถ้าเรามือนำเรา dynamic loft น้อย เราก็ต้อง
ครับ
attack ชัดหน่อย
สมมุติตีลงมาสัก10องศา
ใช่ครับ
ก็จะกลายเป็น50ลบด้วย
ลบ10
ลบ10
ลบ10ลบกับลบเป็นบวก
ก็กลายเป็น spin loft 60 องศา
60งงไหมเนิร์ดไปเปล่าไม่นะ
เดี๋ยวมีขึ้น
Basic Arithmetic นะ5ตกลงเหล็ก60 โดนลูกที่50เราก็50มาตั้ง
เลข 60 อืม ลบด้วย
นี่คือ Dynamic Loft
อ่า
จะลบด้วย มุมปะทะ
attack angle
เพราะมุมปะทะเนี่ยมันจะตีเสยก็ได้ตีราบก็ได้ตีลงก็ได้
จะเป็นบวกหรือจะเป็นลบหรือจะเป็นศูนย์ก็ได้
นี้ถ้าเราตีชันลงมันก็จะมาติดค่าลบ เมื่อกี้เราสมมุติว่าลบ10มันก็เขียนไปอีกลบ10งั้นก็50ลบลบ10ลบลบเท่ากับบวกก็เลยกลายเป็น
อืม
ครับ
60โอเค ในขณะที่ อีกสูตรหนึ่ง ถ้าไม่ได้ตีลง
อีกสูตรเนี้ยผมเห็นตอน โปรเล็ก ถาวรวิราจันทร์ซ้อม ลูกแกอยู่เท้าซ้าย
เล่นลูกตำราหลายตำราเลยบอกเล่นกลางเล่นขวาบางคนเล่นนอกขวายังมีเลยนี่เล่นซ้าย
เล่นลอกซ้ายไม่มีตีไปไม่มีรอยเลยแทบจะไม่มีรอยเลย
โอเค โปรเล็กตีไปมีสปินไหม
แทบจะถอย50หลาถอยปึ๊ดถอยปึ๊ดถอย ยืนดูกันอยู่อ่ะ พื้นก็ไม่พัง ทำไมถอยเยอะจัง
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าวิธี set up โปรเขาคือลูกไปซ้ายลูกหน้าเท้าซ้ายเนี่ยทำให้
ครับ
dynamic loft ค่า dynamic loft เนี่ยจะสูง
Dynamic เหรอ
เพราะว่า
ก็คือมือจะไม่นำแล้วคราวนี้
มือไม่นำ
อืม
ตั้งแต่จดลูกแล้วมือ
อืม
ไหนจดให้ดูหน่อย
ก็อยู่หลังลูก
อ่ะนี่
เนี่ยพอ
ใช่ไหมครับ
เอาตรงกลางก่อนสมมติอยู่ตรงกลางถ้าตรง
อ่ะตรงกลาง
ต้องการ
กลางมือจะนำนิดนึง
อืม
ใช่
โอเคเพราะมันจะไม่ 60อ่ะมันจะน้อยกว่า60นิดนึง
ถ้าเราวาง ใช่
อืม
ครับ
แต่พอไปอยู่ซ้ายปั๊บ มันจะเป็นมากกว่า60แล้ว
ใช่ใช่ครับ
ถูกไหม ดังนั้นเวลาโดนลูกมันจะกลายเป็นสมมุติ65 66ขึ้นมา
ได้ครับ
สมมุติว่าเป็น65แล้ว
60บวกอ่ะ5 65
อ่ะ แล้ว Attack
แล้วมุมปะทะล่ะ
ถ้าจะ spin เยอะวิธีนี้ attack ก็ต้อง เกือบศูนย์ใกล้ศูนย์เอาลบน้อยแล้วกัน เพราะว่า
ลบน้อย
formula ก็เหมือนกัน dynamic loft ลบ
อืม
attack
อืม
โอเค
สูตรเดียวกัน
ในกรณีที่ ติ้งต่างตัวเลขนะ
อืม
เวท60ไปตั้งตรงนี้เท่ากับโดนลูกปะทะในมุมที่เกิน60ขึ้นมาสมมุติว่า65แล้วกัน
อืม อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น Dynamic Loft ก็คือ loft ตอนโดนลูกคือ 65ลบด้วย
65 ลบด้วย
มุมเข้าปะทะเนี่ยตีลงอยู่5องศา ก็จะเท่ากับลบด้วยลบ5
ลบลบเป็นบวกก็เป็น 70
70
ก็ spin เยอะ
ก็อาจจะเยอะกว่าอัน60ด้วย
อาจจะครับ
หรือถ้าเกิดว่าแกตีไม่นั่นเลยแกตีศูนย์ราบพอดี
อืม ก็เป็น 65
ศูนย์ก็ออกมา 65
ก็ 65 ลบลบ0ก็เท่ากับ65
ครับ
ก็ยังมากกว่า
ก็ยัง ที่อยู่ข้างหลัง
ที่อยู่แล้วตีชันอัดด้วยมุม 60
ครับ
เพราะถ้าจะให้เท่ากันต้องตีลง
ครับ
โอเค
15 ถึงจะ 65 เท่ากัน
ตอนนี้เลขเยอะไปหมดแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ใช่
งงไหมเนี่ย
อาจจะพยายามจะขึ้นไว้
มันทำได้2 วิธีนะครับคือ Dynamic Loft องศาของไม้ตอนโดนลูกเพิ่มขึ้นหรือตีให้ชันขึ้น แล้วมาหักลบกลบหนี้กันเป็นตัวเลขสุดท้ายที่เรียกว่า
กับ spin loft
Spin loft ครับ
Spin Loft ตีดูหน่อย เอา เรามี2ค่าย แนวลูกมากลางๆข้างหลังมือนำหน้าตีชันๆเพื่อให้ลูกออกมาสปิน
จิ้งเหลนไฟอะ
กับอีกอันหนึ่ง โปรธรรมนูญจะค่อนข้างเล่น
ธรรมนูญจะชอบเล่นนะลูกขวา
ก็สปินเยอะเหมือนกัน
เยอะ
โดยทั่วไปลูกจะพุ่งพุ่ง
พุ่งๆแล้วหยุด
พุ่งแต่สปิน
จึ๊ด
ถ้าลูกมาซ้าย มืออยู่หลังหน่อยๆ แล้วตีออกไปก็ยังสปินได้เหมือนกัน
ใช่
คนละค่ายแต่ผลงานออกมาที่เราบอกต้องสปินมันสปินทั้งคู่
เราคาดหวังจะดูเลขจาก spin loft
เดี๋ยวเรามาดูตัว spin loft
โอเค อันแรกที่โอจะทำคือโอจะเล่นฝั่ง ลูกอยู่ หน้าก่อน
วางลูกซ้าย
วางลูกซ้าย
มืออยู่หลังไม้
มืออยู่หลังไม้
ถ้าไม่มีรอยเลย
ไม่มีรอยเลยโดนลูกดีด้วย
สปินเป็นไง
Spin 8,000
8,000
8,000 สปิน
8,000
8,000
สปิน 8,000 เอาอีกทีขออีกทีขออีกที
ขออีกทีนะ
เอาเบ้าลงหลุมไอ้เบ้าลงพื้น
เบาลงพื้นนิดนึงบางๆนะจริงๆบาง
เอาเบ้าลงหลุมหน่อยลูกลงหลุมดิ
โอเคช็อตสุดท้ายเนี่ยก็คือ Dynamic Loft ประมาณ 58 องศา
58
ตีลง 6.2 องศา
ลบลบ
Spin Loft ก็ออกมาเป็น 64.1
64.1 อันนี้คือเลขของฝั่งซ้าย
64.1
ครับ
ไม่เลขของครั้งลูกที่
ลูกเมื่อกี้ลูกที่สอง
ลูกที่ 2
2มาลองฝั่ง
ฝั่งขวาฝั่งเขาเรียกอะไรฝั่งชันใช่ไหม
Dynamic Loft 39
มือนำเยอะเลย
ชัดเจน
Spin 6,300 ก็ใช้ว่า
6,000ก็เยอะแล้วใช่
ใช้ได้ เยอะแล้วสำหรับช็อต
ช็อต
แค่นี้
เพราะว่าเมื่อกี้คุยกับพี่ทอมตอน full swing 56 loft 56 full swing ได้ประมาณ 12,000 ที่จะถอยเลย อันนี้คือ 6,000 กว่า
โอเคตกอยู่เลย
6,500 Spin Rate Dynamic Loft 41 ก็แสดงว่าใช่ละ อัดลง มือนำ สปินเยอะ เมื่อกี้เนี้ยเด็ด Dynamic Loft สูงกว่า สปินก็เยอะ
สูงกว่าโอเค
2 วิธี
โอเค
ดังนั้น ถ้าเราจะดู ในส่วนของวิธีที่จะเล่นให้ได้สปิน มันก็มีมากกว่าหนึ่งวิธี
มีมากกว่าหนึ่งวิธีแน่ๆ
แต่ที่แน่ๆคือดูวิถีลูกไม่ได้
ไม่ได้เลย
เพราะวิถีลูกที่ออกไปอาจจะดูพุ่งๆแต่สปินจัดก็ได้ หรืออาจจะดูโด่งๆแล้วก็สปินจัดก็ได้ได้ทั้งสองวิธีถูกไหมครับ ข้อได้เปรียบข้อเสียเปรียบมียังไงบ้างกับ2วิธีในมุมมองของพี่ทอม
ผมว่า จริงๆถ้าเราเป็นนักกอล์ฟใหม่เพิ่งเริ่มหัด เรียน วิธีลูกขวา มือนำ ลูกพุ่งก่อนเพราะว่าจะโดนลูกก่อน จะโดน solid แต่
แม่นลูกดิ
ข้อเสียก็คือ จะมีแต่ลูกพุ่ง จะ
สปินอาจจะเกิดยาก
สปินอาจจะเกิดยากแต่เกิดได้นะ
เกิดได้
แต่ยังไงลูกก็พุ่งสปินเยอะเยอะไม่เยอะก็พุ่งบางทีมันไม่เหมาะกับช็อตที่เรามีใช่ไหมครับ
พุ่ง อ๋อบางทีต้อง
แล้วก็วิธีที่สองก็คือเหมือนเด็ดลูกครับก็คือ นี่เป็นวิธีที่ advanced หน่อยแต่ ถ้าพูดถึง
การใช้งาน
การใช้งาน situation ต่างๆในสนามเนี่ยเราตีโด่งตีพุ่งตีแล้วสปินก็เยอะยังไงก็เยอะ
อืม
ก็เป็นวิธีที่อาจจะสำหรับ ฝีมือดีๆหน่อย
คือข้อด้อยที่เห็นได้ชัดๆเลยนะครับ ได้เปรียบในส่วนของเวลาเล่นมากลางเล่นมาขวาตีอัดเนี่ยมันคล้ายกับเหล็กหน่อย
อืม
ถูกไหมมันมีความคล้ายคลึงกับเหล็กคือมือนำหน้ามันมีการมือนำหน้าตอน Impact มันจะมีการปรับตัวเล็กน้อยเท่านั้นเองแล้วก็สามารถจะตีแม่นลูกได้เหมือนที่พี่บอกสปินก็ยังมีได้ พอลูกมาซ้ายจัดแล้วให้ตีเด็ดตีสอดปั๊บเนี่ยถ้าเป็นคนที่ไม่แม่นลูกแล้วหลังลูกสักนิดนึงเนี่ย
ก็คือหลังเลยแหละ
ก็หลังแล้วคราวนี้หลังลูกแน่ๆมีปัญหาดีไม่ดีหลังลูกปุ๊บโดนบางเลยคราวนี้ลูกท็อป
อืม
อะไรไปเลยแต่สำหรับคนที่เขาทำได้แล้วเขาสอดเหล็กได้เนี่ยเขาสามารถจะ เด็ดหญ้าไม่ช้ำสปินจัดมาก
ครับ
ได้ด้วยซ้ำ
ตีโด่งตีพุ่งได้
ตีโด่งก็ได้จะให้ตีพุ่งเขาก็แค่
นิดหนึ่งปรับตำแหน่งนิดหน่อย
มือ ดีหลอบอีกนิดหน่อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันมีมากกว่าหนึ่งวิธีไปลองดูนะครับว่าวิธีที่เราจะทำอย่าไปยึดติดอยู่กับวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับลองดูว่าวิธีไหนเราทำได้วิธีไหนเราทำแล้วถนัด
อืม
นะครับแล้วเมื่อทำได้มากกว่าหนึ่งวิธีก็ อาจจะทีนี้ advance ละไปดูแล้วว่าสถานการณ์อย่างเงี้ยลูกที่ต้องการเนี่ยลูกไหนน่าจะเหมาะกว่ากันมันมีทั้งพุ่งมันมีทั้งหอบมันมีทั้งลอย แต่สปินติดหมด
ครับ
ขอบคุณนะครับพี่ทอม
ขอบคุณครับ
ครับ
นะครับ thank you โอ้โหนี่สร้างสถานการณ์ได้ดีมากเลย แล้วตกลงส่วนตัวลืมถาม
ผมชอบควัก
ชอบ
อยากควักอ่ะอยากเด็ดอ่ะ
อยากเด็ดมากกว่าโอเคมันเป็นช็อตเด็ดเยี่ยม
ยากดีอ่ะ
<laughs>